วันที่ 20 มีนาคม 2566 ที่รัฐสภา นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎร แถลงขอบคุณสื่อมวลชนประจำรัฐสภาตลอดการทำงานร่วมกัน 4 ปีที่ผ่านมาว่า วันนี้คาดหมายว่าน่าจะมีการประกาศพระราชกฤษฎีกายุบสภา จึงถือโอกาสนี้รายงานสถานภาพของสภาเป็นครั้งสุดท้าย ความจริงตัวเลขของผู้แทนราษฎรชุดนี้เริ่มต้นด้วย 500 คน แต่เมื่อพรรคอนาคตใหม่ถูกยุบทำให้สสที่เป็นกรรมการบริหารพรรคสิ้นสภาพไป 11 คน มีสสที่ศาลฎีกาสั่งยุติปฏิบัติหน้าที่เรื่องเสียบบัตรแทนกัน 3 คน มีสสที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ 4 คน กรณีขอสร้างสนามฟุตซอล มีสสพรรคต่างๆที่ถูกศาลฎีกาตัดสินให้พ้นสมาชิกภาพโดยไม่มีการเลือกตั้งซ่อม และไม่มีการเลื่อนลำดับทดแทน 4 คน และมีสสลาออกในช่วง 180 วันทำให้สมาชิกลดลงไปอีก 84 คน และเสียชีวิตในช่วงเวลานั้นอีก 1 คน วันนี้จึงเหลือสสอยู่ทั้งสิ้น 393 คนนายชวนกล่าวต่อว่า โดยหลักแล้วพระราชบัญญัติคือเครื่องมือของฝ่ายบริหารที่ต้องใช้ ดังนั้นกฎหมายของรัฐบาลจึงไม่มีฉบับใดค้างอยู่ ทั้งในส่วนของสภาและรัฐสภา แต่ช่วงท้ายที่รัฐบาลส่งกฎหมายมาอีกหลายฉบับ แล้วไม่นำองค์ประชุมมาด้วย จนตนต้องทำหนังสือถึงนายกและเจ้ากระทรวงผู้เสนอกฎหมายนั้น แต่สุดท้ายองค์ประชุมก็ยังไม่ครบ อย่างไรก็ตามเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจที่สภาอยู่มาได้จนครบ 4 ปี ซึ่งไม่ได้มีอย่างนี้ทุกครั้งไป ถือว่าฝ่ายนิติบัญญัติทำหน้าที่จนเกือบครบถ้วน ถ้าไม่มองช่วงปลายที่มีกฎหมายค้างอยู่เช่น ร่างพรบกัญชากัญชง และร่างรัฐธรรมนูญที่ไม่ได้พิจารณาเพราะองค์ประชุมไม่ครบ เกือบจะพูดได้ว่ากฎหมายของรัฐบาลได้ผ่านไปเกือบทั้งสิ้น ยกเว้นช่วงปลาย ซึ่งเป็นกฎหมายที่เสนอเข้ามาใหม่และองค์ประชุมไม่ครบ